สวัสดีครับพงวินครับ ก็ตอนนี้ครับทดสอบ ตะกร้านะครับ หรือกระเช้าหลัง นะครับ ก็ทดสอบเบิ่งว่ารับ น้ำหนักได้ จริงบ่ครับ เอออันนี้ถังน้ำสองร้อยลิตรนะครับ สามใบ ก็ให้เบิ่งนะครับ รอบๆเออเนี่ยบ่ครับ ผมบ่มีหยังค้ำเลยครับ อ่าเห็นบ่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเบิ่งจ้าๆเลยครับ ก็ หกร้อย มันบ่รวมกับโตมันเองนะครับ มันมันน้ำนะครับน้ำคือสองร้อย บ่แน่ใจว่ามันเต็มสองร้อยลิตรพอดีบ่นะครับ ผมก็พยายามเปิดใส่เต็มนะครับรถมันผมขยับไปขยับมามันก็ชอกออก นะครับ ก็เอาตีซะว่า เอ่อหกร้อยเนาะครับเนาะหกร้อยนี่ก็ เอา ขาดเหลือนิดหน่อย ได้ครับ ถ้าเกินจากนี้รถผมยกบ่ขึ้นครับ <laughs> โอ้ รถผมห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส ที เกินจากหกร้อยหกร้อยลิตรหกร้อยกิโลนี่ยกบ่ขึ้นครับ อื้อเลยล่ะครับ ผมต้องเอาออกที่แรกผมผมใส่เข้าไปแปดร้อยนะครับถังสี่ใบ เริ่มต้นผมใส่อยู่ห้าลูกครับสองร้อยลิตรเนี่ยครับถังสีฟ้านี่พร้อม ก็ตีสักเก้าร้อยโลแล้วครับบ่ขึ้นครับ เอาออกไปอีก เหลือสี่ลูกบ่ขึ้นอีกครับ ออกไปอีกเหลือแค่สามเออขึ้นครับยกได้ เนี่ยครับเอาที่นี่ผมให้เบิ่งนะครับ ลูกค้าเออให้ความมั่นใจเลยครับ ตอนนี้ผมเอาน้ำหนักให้เบิ่งจ้าๆเต็มๆแล้วครับ ว่าเออ กตะกร้าหลังที่พงวินนี่ประกอบให้ลูกค้านี่ แข็งแรงจริงบ่นะครับ นี่ครับเบิ่งโครงสร้างครับจะจะครับ ผมขั้นบนผมแต่งใหม่ครับ ผมวิ่งเหล็กถักเข้าไปอีกนะครับ ผมเพิ่มเพิ่มเติมร่างซี่ เอ่อข้อด้านบนนี่บ่ให้มีโกงครับ ก็คิดเบิ่งที่แรกผมน้ำหนักมันจะแปดร้อยเนาะพันหนึ่งผมพยายามยกรถนะครับ ยกบ่ขึ้นครับ เอออย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่หกร้อยนะครับ ข้อตัวนี้บ่มีการแอนครับ อ่าบ่มีการแอน ก็เสมอว่าเอ่อ ลูกค้าผมเคยแนะนำว่าเอ่อใส่กันน้ำหนักบ่เกินจัก สามร้อยเด้อสี่ร้อยครับ โอ้ลูกค้าก็ว่าแต่มีของครับว่าแต่มันมีที่วางก็ใส่ใส่เข้าไปว่าแต่รถยกไหวเนาะ ก็แอนครับ มันมีแอนหมองหมองนี่แหละครับ ตรงข้อนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้โอเคครับ การแอนตรงตรงนั้นน่ะ หายครับ โดยปริ โดยที่ว่าผม เสร็จแล้วนะครับสเปคตัวนี้ผ่านครับ รับน้ำหนักได้นะครับ เออที่แรกผมใส่เข้าไปตั้งสี่ลูกนะเดี๋ยวออกลูกนึง ก็ ยกได้อยู่ครับแต่ยกบ่ขึ้นนะครับ ขึ้นลอยจากพื้นน้อยเดียวอันนี้ยกขึ้นหลายๆครับแล่นได้นะครับ เออแต่ผมยกไปโดนๆเนี่ยรถยังมีลันนะครับ ก็โอเคบ่มีปัญหาเนาะ ก็ ตะกร้าตัวนี้เอ่อผมออกแบบออกมานะครับเพื่อความแข็งแรงลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วครับ ลูกค้าหลายท่านก็ ให้ความสนใจแล้วก็ให้สั่งเฮ็ดออกมาในรูปแบบที่ เอ่อหลายขนาดนะครับความกว้าง ความกว้างนี่ผมเริ่มต้นอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ครับนี่โตตัวล่าสุดมาหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ตัวนี้จะเสมอล้อพอดีครับเพราะล้อรถ เอ่อคูโบต้าห้าสิบ เอส พี ของผมนี่มันความกว้างของฐานล้อนี่ครับหน้ายางต่อหน้ายางริมนอกนี่หนึ่งร้อยแปดสิบพอดีครับ ผมก็เลยเฮ็ดขึ้นมาเป็นรูปแบบที่มันลงโต หนึ่งร้อยแปดสิบนี่มันมีผลดีอยู่อย่างหนึ่งคือโซน นะครับโซนทั้งเอ่อ แถว ภูเรือนะครับอำเภอด่านซ้ายนาแห้วนะครับโซนจังหวัดเลยครับเอาไส้แก้วมังกร นะครับวางตะกร้าได้ นะครับอันนี้ผมให้หกเข่งครับ เพื่อความกว้างนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับความยืดหลังหนึ่งร้อยสามสิบ กะวางตะกร้านะครับตะกร้าสีเขียวได้หกใบนะครับเต็มๆนะครับ กะน้ำหนักจังนั้นก็แล้วแต่ที่ว่าสิใส่นะครับเด้อ ก็หากลูกค้าส่วนอื่นที่บรรทุก ก็อยู่ในก่อนอยู่ในเกณฑ์ถังน้ำที่ผมวางนี่แหละครับ บ่มีปัญหาครับมันห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมันได้อยู่แล้วครับว่าแต่รถท่านอาจจะยกขึ้นบ่ นะครับถ้าเป็นรุ่นที่มันมีเอ่อ เอ็ม ยู เล่มนี้กำลังสูงกว่านี้แล้วก็ข้อแกนเกินใหญ่กว่านี้ยกบ่มีปัญหาหรอกครับแต่ของผมผมก็ว่าผมยกได้อยู่แต่ว่าเต็มที่ประมาณนี้ครับรถผมอ่ะ โอเคนะครับเนาะถ้าสนใจอะไรก็โทรมาเด้อครับขอบคุณครับ